นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ในบทที่ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลาย สงสาระนี้กำหนดที่สุด เบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ และทรงตรัสว่า ข้อเหตุเพียงเท่านี้พอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัด พอเพื่อจะหลุดพ้น ดังนี้ โดยองค์ธรรมบทนี้โดยความหมายทรงตรัสไว้แล้วว่า สัตว์ผู้มีอวิชชาก็คือสังขารความกำหนัดและความหลุดพ้น เราจะตามหาว่าสังขารความกำหนัดความหลุดพ้นอยู่ที่ไหน ธรรมวินัยนี้ต้องศึกษาโดยลำดับ อุปมาดังมหาสมุทรที่ลาดลุ่มและลึกโดยลำดับ มหาสมุทรนั้นจะไม่โกรกชันเหมือนหน้าผา เหมือนเหว ฉะนั้นเราจึงต้องศึกษาตามลำดับดังที่ทรงตรัสไว้ ราธะทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า คำว่าสัตว์ สัตว์ ดังนี้ ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไรหนอแล จึงเรียกว่าสัตว์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุที่มีความพอใจ ความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทะยานอยาก ในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณ เป็นผู้ข้อง เป็นผู้เกี่ยวข้อง ในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณนั้น จึงเรียกว่าสัตว์ ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า คำว่าเครื่องขัดข้องนี้เป็นชื่อของกาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุไร คำว่าเครื่องขัดข้องนี้จึงเป็นชื่อของกาม เพราะสัตว์โลกผู้ยินดีด้วยความกำหนัดในกาม ถูกความกำหนัด เพราะความชอบพอเกี่ยวพันไว้ จึงไม่พ้นจากภัย แม้ที่มีในปัจจุบัน ไม่พ้นจากภัยแม้ในสัมปรายภพ พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาครั้นได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า เราเรียกเครื่องขัดข้องว่าเป็นกาม เป็นที่ข้องของปุถุชน เพราะเห็นภัยในการยึดถือ ซึ่งเป็นแดนเกิดของชาติและมรณะ ชนทั้งหลายจึงหลุดพ้น เพราะไม่ถือมั่น ดำเนินไปในนิพพานอันเป็นที่สิ้นชาติและมรณะ ชนเหล่านั้นถึงแดนเกษม มีสุขดับสนิทในปัจจุบัน ผ่านพ้นเวรและภัยล่วงทุกข์ทั้งปวง สุตตตันตปิฎก อังคุตตตรนิกาย ปัญจกะ ฉักกนิบาต นิพเพธิกสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมปริยาย ที่เป็นปริยายเป็นไปในส่วนแห่งการชำระกิเลสแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมปริยายที่เป็นปริยาย เป็นไปในส่วนแห่งการชำระกิเลสนั้นเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงทราบกาม เหตุเกิดแห่งกาม ความต่างแห่งกาม วิบากแห่งกาม ความดับแห่งกาม ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับกาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวนี้ว่า เธอทั้งหลายพึงทราบกาม เหตุเกิดแห่งกาม ความต่างแห่งกาม วิบากแห่งกาม ความดับแห่งกาม ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับกามนั้น เราอาศัยอะไรกล่าว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามคุณห้าประการนี้ คือ รูปที่พึงรู้แจ้งด้วยจักษุ อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นที่รัก ยั่วยวนชวนให้กำหนัด เสียงที่พึงรู้แจ้งด้วยหู อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นที่รัก ยั่วยวนชวนให้กำหนัด กลิ่นที่พึงรู้แจ้งด้วยจมูก อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นที่รัก ยั่วยวนชวนให้กำหนัด รสที่พึงรู้แจ้งด้วยลิ้น อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นที่รัก ยั่วยวนชวนให้กำหนัด โผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นที่รัก ยั่วยวนชวนให้กำหนัด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ชื่อว่ากาม สิ่งเหล่านี้เรียกว่ากามคุณ ในวินัยของพระอริยเจ้า พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา ครั้นได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์นี้ต่อไปอีกว่า ความกำหนัดที่เกิดด้วยความสามารถแห่งความดำริของบุรุษ ชื่อว่ากาม อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลก ไม่ชื่อว่ากาม ความกำหนัดที่เกิดขึ้นด้วยสามารถแห่งความดำริของบุรุษ ชื่อว่ากาม อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลกย่อมตั้งอยู่ตามสภาพของตน ส่วนว่าธีรชนทั้งหลายย่อมกำจัดความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุเกิดแห่งกามเป็นไฉน คือผัสสะเป็นเหตุเกิดแห่งกามทั้งหลาย ด้วยบทที่ยกมาองค์ธรรมเหล่านี้นับว่าสลับซับซ้อนมาก ก็แต่ว่าให้เราฟังอินทรยภาวนาสูตร และฟังอุปมาว่าด้วยนิวรณ์ไปพลางๆก่อน จะทำให้เราเห็นสภาวะสังคตะกับอสังคตะได้ แม้จะสลับซับซ้อนด้วยมีองค์ธรรมที่เกี่ยวด้วยเป็นจำนวนมาก แต่เราก็สามารถขมวดบทธรรมเพื่อให้เราเห็นภาพ เพื่อที่เราจะได้ประมวลบทต่างๆเข้าด้วยกัน เป็นธรรมบทเดียวกัน สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ กับบทว่า ความกำหนัดความพอใจความเพลิดเพลินความทะยานอยาก องค์ธรรมนี้เป็นธรรมบทเดียวกัน ซึ่งโดยความหมายประชุมลงที่สังขารความกำหนัดความหลุดพ้น ขณะเดียวกัน สัตว์ผู้มีอวิชชากับความพอใจความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทะยานอยากก็ประชุมลงที่เป็นผู้ข้องเป็นผู้เกี่ยวข้อง นั่นก็แปลว่าสังขาร ความกำหนัดความหลุดพ้นกับความข้อง เป็นธรรมบทเดียวกัน ธรรมบทเดียวกันที่เรียกว่ากาม และกาม เหตุเกิดแห่งกามคือผัสสะ สัตว์ผู้มีอวิชชากับความพอใจความกำหนัดคือสังขาร คือความกำหนัดคือความหลุดพ้น ขณะเดียวกัน สัตว์ผู้มีอวิชชากับความพอใจความกำหนัด คือความข้อง และความข้องนี้เป็นชื่อของกาม กามเหตุเกิดแห่งกามคือผัสสะ เหตุเกิดแห่งกามคือผัสสะ ผัสสะมีเพราะธรรมสามประการ ธรรมสามประการ คือนามรูปกับวิญญาณ นั่นก็แปลว่า อวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร และสังขารก็คือสังขารสาม อันได้แก่ กายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร จึงเท่ากับว่าสังขารสาม คือนามรูปกับวิญญาณ นามรูปกับวิญญาณ คือสังขารสาม สาธุ